กิจกรรมหมุนวงล้อใหม่ประจำเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ รอบนี้มาพร้อมกับแหวนใหม่ที่เอาไว้ฟิวชั่นของใหม่ล่าสุด พร้อมกับแขนฟิวชั่นทางด้านของมังกรขาว SP รวมถึงมีทางด้านของปีก สี่ ปีของตัวเทพด้วย ชิ้นนี้อาจจะเป็นชิ้น rerun มีอะไรในตู้ยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพาไปชมกันครับ อ่าละครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับกับกิจกรรมวงล้อนะครับอันนี้ก็เป็นที่สุ่มคล้ายๆกิจกับรอบที่แล้วจะมีทั้งหมดสาม step นะครับรางวัลสีเงิน รางวัลสีแดง แล้วก็รางวัลสีรุ้งนะครับก็จะมีของรางวัลที่มันแตกต่างกันไปโดยที่เราเนี่ยจะต้องไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปนะครับโดยที่หากว่าได้ของรางวัลที่เป็นระดับแรกของแต่ละชั้นแล้วเราจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เนี่ยใช้ในรายการในการสุ่มนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูนะในการจะมีแบบซื้อนะครับแล้วก็มีแบบขนนกที่จารย์เคยบอกไงขนนกเนี่ยสำคัญมากเอามาซื้อของได้แทนเงินด้วยนะครับแล้วก็อันนี้อันละหกร้อยแปดสิบนะซื้อแม่งเลยหมันไส้นะครับอย่าไปรอช้าแล้วมีเป็นรายวันนะครับหกสิบแปดหยดได้สิบอันหูให้น้อยมากนะแล้วก็อันนี้นะครับเป็นตัวเปิดพิเศษนะของที่ซื้อนี่มีถือว่าไม่ได้เยอะอะไรนะครับต้องมารอลุ้นของรางวัลกันจะมีรางวัล step นะครับสุ่มสามสิบนะครับสุ่มยี่สิบได้จิตแล้วนะอุ้ยแค่ยี่สิบก็ได้จิตแล้วนะครับถือว่าไม่ได้แพงอะไรมากมายสี่สิบได้แหวนอันใหม่ครับแหวนทางด้านของดอกไม้แห่งความโกลาหลหรือเปล่านี่อันนี้เป็นแหวนใหม่ล่าสุดที่เอาไว้ฟิวชั่นกับแหวนทางด้านของงูแห่งงูแห่งอสรพิษอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่จารย์เคยรีวิวไปเมื่อนานมาแล้วนะชิ้นฟิวชั่นของมันมาแล้วนะครับเอาไว้ประสานกันเป็น แปดแสนปีเรามาลองดูความสามารถกันทางด้านของดอกไม้แห่งเถ้าถ่านนะครับในโหมดที่ไม่ใช่ พี วี พี นะครับก็คือโหมด พี วี อี เนี่ยศัตรูจะที่ได้รับสถานะควบคุมนะครับที่ถูกโจมตีนะครับการโจมตีแต่ละครั้งทำให้เป้าหมายได้รับกัดกร่อนกระดูกหนึ่ง stack นะครับความเสียหายเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบ stack เป็นเวลาสามรอบนะครับเมื่อฐานะของกัดกร่อนกระดูกเนี่ยหายไปเนื่องจากระยะเวลาสิ้นสุดหากเป้าหมายยังอยู่ในสถานะควบคุมให้ลบสถานะควบคุมออกนะครับแต่ระยะเวลาของตัวกระดูกจะถูกกัดเซาะเนี่ยจะถูก reset ด้วยอุ้ยอันนี้ดีมากนะทำให้แบบสมมติว่าระยะเวลามันจะหายไปในสาม turn แต่ว่าศัตรูติด ซี ซี อยู่ลบ ซี ซี นั้นออกแต่กัดกร่อนกระดูกยังอยู่เหมือนเดิมนะครับในการ reset เวลาด้วยนะอันนี้ถือว่าเป็นชิ้นสายควบคุมที่ buff ได้ดีนะครับเป็น large damage แปดเปอร์เซ็นต์ คูณ ยี่สิบนะครับเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ starter แหวนหลังๆมาจะบอกเลยว่าแค่ ห้าหมื่น เปแม่งก็ดูโหดเกินนะครับแล้วก็จะมีอันนี้ครับชิ้นสำหรับไว้ฟิวชั่นนะครับก็อันนี้เป็นชิ้นที่เคยมีมาแล้วเป็นรอบ rerun นะก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้เวลาได้สถานะควบคุมเนี่ยจะเป็นสถานะของตัว เขี้ยวอสรพิษแทนนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบ ชั้น อันใหม่แรงกว่านะครับ อัน อันใหม่เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบ ชั้น ความสามารถคล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้มีระยะเวลาการหมดไปได้ ต่างจากชิ้นใหม่ที่สามารถลบ ซี ซี ออกทดแทนกัน ที่มันจะลบสถานะได้นะครับ หกสิบ ได้ สี่ วงนะครับ สุ่ม แปดสิบ ได้ สาม วงเลยให้เยอะนะ แต่ว่าที่สุ่มมีไม่เยอะมากนะครับ มีจิตซ้ำด้วยนะครับ อันนี้ก็ได้ อ๋อ มีหัวใจ อันบนเป็นให้จิต โห จิตลุ้งจิตเดียวนี่เปิด สองร้อยสี่สิบ โคตรไกลนะครับ แล้วก็วงล้อแรกนะครับ นี่วงล้อแรกก็จะเป็นของรางวัล พูดง่ายว่าจิปาถะนะครับ สุ่ม สิบ ครั้งเพื่อไปครั้งถัดไปได้นะครับ อ่า มา งั้นเราลองสุ่มไปดู แล้วก็พาไปครั้งถัดไปครับ ของไม่การันตีบ้างได้ไหม ของรางวัล ของรางวัลมันไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่แบบลูกกงลูกแก้วนะ ไม่แน่ใจว่าถ้าได้อันนี้ลุงอ่ะ จะขึ้นไปถึงชั้นบนสุดเลยหรือเปล่านะครับ อุ้ย ได้สีแดงครับ อ่า ได้แดงปุ๊บ เราจะสุ่มชั้นนี้ไม่ได้แล้วครับ เราต้องไปชั้นถัดไป นี่ ชั้นถัดไปนะครับ ก็จะมีที่เราสามารถ จันว่ามันน่าจะล้างตู้ให้ปะ ไม่แน่ใจนะ อันนี้จะมีแหวนที่เป็นอันนี้ครับ สิบสอง วง อันนี้ สิบสอง วงเลย จากหน้ากระดานนี้นะ การันตีเนี่ย ก็จะเป็น สิบสอง วง แล้วก็สีรุ้ง สิบหก นะครับ จะได้ขึ้นชั้นบนสุด ไม่แน่ใจว่ามันจะกวาดล้างให้ไหม ถ้ามันไม่ให้สุ่มเลย จันว่ามันน่าจะกวาดให้เรานะ คิดว่านะครับ สิบสอง วง สิบสอง วง ก็คือสมมติว่าแจ็คพอตแตก ก็ไปได้เลยอ่ะ เหมือนไปได้เลยแจ็คพอตแตกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลด้านบน ของรางวัลชั้นบนสุดนะครับ เป็นปีกนะ อันนี้ จันไม่แน่ใจว่าปีกสี่ปีอันนี้มันเป็นรอบ rerun หรือเปล่านะครับ เหมือนว่าเคยแปลไปแล้วนะ สำหรับชิ้นนี้นะครับ ก็ stack เทพสมุทรเพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งชั้น เพิ่มความเสียหายให้กับเพื่อนร่วมทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบห้า ชั้นนะครับ แล้วก็การท้าทายที่เป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ ในแต่ละดาว เอาลงคล้ายๆทำดาวกระดูกแหละ ก็จะเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้น เพิ่มทำให้ศัตรูติดสถานะเงียบงานเพิ่มขึ้นนะครับ ขั้นสองเนี่ย ทุกครั้งที่ซ้อนทับครบสามชั้นจะได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้น แปดร้อย แต้มนะ เรียกได้ว่าเป็นหลอดพันเก้าอ่ะ ที่เราจะมีหลอดด้านล่างที่เป็นเกตเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ครอบงำสามนะครับ หลังจากที่ทางหน้าของ stack ของตัวสาย พี วี พี เนี่ย ถึงชั้นสามนะครับ การใบ้ของศัตรูทำงานอยู่เนี่ย ความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย จะว่าชิ้นนี้ชิ้นใหม่ครับ มันรู้สึกว่าจะเป็นชิ้น พี วี พี มากๆเลยอะ ไม่ค่อยมีตีกระดูกนะ แต่ก็ buff เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีกายแท้นะครับ อันนี้มีแหวนให้เลือกแปดวง หรือจะเลือกกายแท้ก็ได้นะครับ ใครจะไปเลือกว่ากายแท้ มีแต่ตัวเก่าๆนะครับ แล้วก็จะเป็น skin อีห่าว อันนี้เป็นรอบ rerun แหละ เพราะว่ารอบแรกมาในกิจที่เป็นทางด้านของตัวรถม้านะครับ กิจ skin อีห่าวนะ แล้วก็จะเป็นของอันเนี้ยใหม่แน่นอนครับ แขนฟิวชั่นของมังกรขาว SP นะ โอ้โห ของเล่นมาโคตรเยอะนะครับ ช่วงเริ่มต้นนะครับ หากว่าเราถูกเปิดเปิดใช้งานทางด้านของตัวเกาะได้ความเสียหายเพื่อนร่วมทีมเพิ่มขึ้นถาวร สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ดาวนะครับ หากตัวทางด้านของมังกรขาวเนี่ยเปิดใช้งานพลังมังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับ จะได้รับเกล็ดมังกรตามจำนวนชั้นของตัวเกาะที่มี เมื่อเริ่มรอบนะครับ สะสมเกล็ดมังกร ยี่สิบ ชั้น ความเสียหายเพื่อนร่วมทีมจะเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย อู้ พี วี อี เยอะมากๆเลยเนี่ย แล้วก็ ห้า ดาวนะครับ พลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถือเกล็ดมังกร ห้า ชั้นจะฟื้นฟูพิเศษ หนึ่ง ชั้นทันทีนะครับ ของตัว stack โล่ของตัวที่เป็นโล่ใหญ่นะครับ หก ดาวนะครับ ทางด้านของมังกรขาวเนี่ย เอฟเฟกต์โล่ทั้งหมดจะถูกลบออกเมื่อใช้งานเอฟเฟกต์พิเศษของตัวเอง และศัตรูจะไม่สามารถรับโล่ได้นะครับ เอฟเฟกต์นี้คงอยู่จนกว่ามังกรขาวจะได้เล่นในรอบถัดไป อารมณ์คล้ายๆว่าทำให้ศัตรูไม่มีทางมีโล่อะ ถ้าเท่าที่จารย์แปลดูนะ เหมือนทำให้ศัตรูโดนห้ามโล่ครับ อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็น พี วี พี แหละ การันตีอันนี้เนี่ยมังกรขาวก็ สิบสอง ครับ ปีก สิบ นะ แต่ต้องเปิดชั้นนี้ไปก่อนอ่ะลองเปิดได้เล่นดู ไม่น่าได้ของอะไรดีๆมั้ง แหวนสำหรับเอามา fill ขึ้นไอ้พวกนี้แหละนะแหวนครับ ก็ประมาณนี้เนี่ยเปิดได้สักกล่องสามร้อยจริงๆเนี่ยมันให้ซื้อน้อยไปหน่อยกับได้เวลากิจกรรมมันน้อยนะครับ ถ้าเซิร์ฟเวอร์ไทยมาสัก สองสาม วันจันว่ามันก็โอเคอยู่อะถ้าได้สักห้าวันจะจะปลื้มมากๆ มันจะได้มีเวลาแบบทำพวกรายวันต่างๆด้วย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับกิจวงล้อทางหน้าของตัวถังซานรอบนี้มีปีกแล้วก็จริงๆของรางวัลชั้นบนเนี่ยดูดีมากๆเลยนะ คือมันการันตีเหมือนเซตสิบของครั้ง แต่ว่ามันจะไปลงอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ครับ อันนี้ลงลงได้เยอะมากนะ เพราะว่าของรางวัลอื่นๆเนี่ยมีแค่ชิ้นเดียว ก็ต้องลุ้นดวงของแต่ละคนที่เวลามาถึงชั้นนี้กันด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้กันเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปสั้นสกู๊ปสำหรับกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์จีนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถึงเติมไม่เติมดีไม่มี refund เติมได้อย่าลืมกรอกโค้ด ดับเบิล เค สอบจากช่อง WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ วีครับ บ๊ายบายจ้า